วันนี้นะคะขวัญได้มีโอกาสมาร่วมงานแต่งค่ะ แล้วก็ มาร่วมในขบวนแห่ขันหมากมาขอเจ้าสาวนะคะ ให้กับเพื่อนรุ่นน้องค่ะ เราก็จะมาบ้านหลังนี้กันนะคะ ถึงเวลาเราก็ตั้งขบวนค่ะ เพื่อที่จะแห่ไปยังบ้านเจ้าสาวนะคะ แล้วพอถึงฤกษ์เราก็จะเริ่มเดินขบวนกันไปค่ะ ส่วนมากจะใส่เสื้อสีแดงนะคะ เพราะว่าเจ้าบ่าวเป็นคนจีนนะคะ เชื้อจีนก็นับถือ แล้วก็ถือเรื่องสีมากค่ะ โดยเฉพาะสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรารอฤกษ์ค่ะ ถ้าฤกษ์ได้เราก็จะเริ่มเดินไปนะคะ เตรียมตัวพร้อมค่ะ สินสอด เงินทองแก้วแหวนครบนะคะ ฤกษ์มาแล้วค่ะ เริ่มเดินแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ จากที่นี่ไปถึงบ้านเจ้าสาวนะคะ ก็สักประมาณ 5 นาที นี่แหละค่ะ ขวัญก็เริ่มขบวนไปกับเขานะคะ เดินขบวนไปกับเขาค่ะ ไปขอสาว เจ้าบ่าวสวมเสื้อสีชมพูนะคะ หวานแหวว ในที่สุดก็มาถึงบ้านเจ้าสาวนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีประตูเงินประตูทองอยู่นะคะ กั้นไว้ แล้วก็ให้เจ้าสาวทำตามที่ฝ่ายหญิงต้องการนะคะ เพื่อที่จะผ่านด่านเข้าไปได้ค่ะ มีการเจรจาตกลงกันนะคะว่ายังไง เห็นบอกว่าให้มีบอกรักดังๆ นี่แหละค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะด้านหน้านะคะ ที่แสดงรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่ค่ะ เข้ามาแล้วนะ ด้านในเจ้าสาวสวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นแขกค่ะที่นั่งรออยู่ด้านนอก แล้วก็แต่ละคนก็ทยอยไปมัดมือแล้วก็อวยพรให้คู่เจ้าบ่าวสาวนะคะ นี่ค่ะ เขาจัดเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ ส่วนตอนเย็นก็จะมีอีกปาร์ตี้หนึ่งค่ะที่โรงแรมนะคะ